โดยที่พระบรมมหาราชวังเป็นทั้งศูนย์กลางการปกครองและยังเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระมเหสีและเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์อีกเป็นจำนวนมากเปรียบเสมือนเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเพื่อความสงบสะดวกเรียบร้อยจึงต้องมีการจัดระเบียบแบบแผนและประเพณีบางเวลาก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่อให้ต้องด้วยกาลเทศะและพระราชนิยมโดยระเบียบแบบแผนประเพณีที่กล่าวมานี้เรียกกันอย่างสามัญว่าประเพณีวังเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kanalab สวัสดีครับ โดยพระบรมมหาราชวังแบ่งออกเป็นสองฝ่ายสำคัญคือฝ่ายหน้าและฝ่ายในฝ่ายหน้านั้นตามปกติหญิงชายสามารถเข้าออกได้ตามสิทธิ์ของตนแต่ฝ่ายในนั้นนับว่าเป็นที่ระโหฐานคือเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ฉะนั้นนอกจากองค์พระมหากษัตริย์แล้วชายอื่นใดจะเข้าไปไม่ได้เว้นแต่เด็กชายกับชายที่มีเจ้าหน้าที่มณเฑียรบาลควบคุมเข้าไปแม้เช่นนั้นก็เข้าไปได้เพียงที่ทางการกำหนดให้ไปตามกิจธุระที่ตนพึงมีเท่านั้นภายในพระบรมมหาราชวังนั้นผู้ชายจะอยู่และเดินคนเดียวไม่ได้ถ้ามีกิจธุระอันใดหากจะต้องอยู่หรือไปไหนภายในพระบรมมหาราชวังต้องปฏิบัติตั้งแต่สองคนขึ้นไปหมายความว่าต้องมีการควบคุมและมีผู้รู้เห็นเป็นพยานความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นในรัชกาลที่ห้าการเดินภายในพระบรมมหาราชวังในช่วงเวลาค่ำคืนผู้เดินต้องถือโคมไฟหรือเทียนให้มีแสงสว่างไปด้วยอยู่เสมอและหากชายผู้ใดมีกิจธุระเป็นกรณีที่จะต้องนอนค้างอยู่ภายในพระบรมมหาราชวังเช่นหมอหรือผู้กำกับหมอถ้าได้รับอนุมัติจากทางราชการให้นอนค้างได้แล้วก็ดีก็ปฏิบัติได้แต่ชายผู้นอนค้างในพระบรมมหาราชวังนั้นจะใช้มุ้งกางนอนหาได้ไหมแต่บัดนี้ก็ไม่ได้เข้มงวดดั่งเช่นในอดีตแล้วและชายผู้ใดหากเข้าไปในเขตฝ่ายในทางประตูใดเวลาออกก็ต้องออกที่ประตูนั้นเว้นแต่มีทางการกำหนดให้เป็นอย่างอื่นจึงจะต้องปฏิบัติตามนั้นและนอกจากพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลลองธุลีพระบาทฝ่ายในแล้วชนสามัญจะตายภายในพระบรมมหาราชวังชั้นในไม่ได้ถ้าบังเอิญมีชนสามัญตายในพระบรมมหาราชวังฝ่ายในนั้นก็ต้องทำพิธีกลบบัตรสุมเพลิงณที่ที่เกิดเหตุส่วนการเกิดภายในพระบรมมหาราชวังนั้นจะมีได้เฉพาะแต่พระราชโอรสและพระราชธิดาขององค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นซึ่งข้อจำกัดนี้ไม่เว้นไว้สำหรับผู้ใดเลยดังพระบรมราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงมีดำรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทูลกระหม่อมรัชกาลที่สี่ท่านรับสั่งว่านอกจากพระเจ้าแผ่นดินลูกใครมาออกในวังจันไรเมื่อฉันมีลูกก็รับสั่งให้เอาออกไปเสียนอกวัง ซึ่งถ้าบังเอิญชนสามัญไปคลอดลูกภายในพระบรมมหาราชวังฝ่ายในก็ต้องทำการพิธีกลบบัตรสุมเพลิงณที่นั่นเพราะถือว่ามีโลหิตตกภายในพระบรมมหาราชวังและนอกจากนั้นยังต้องทำการสมโภชมีละครฉลองประตูพระบรมมหาราชวังชั้นในทั้งสี่ทิศนี่จึงเป็นสาเหตุห้ามไม่ให้มีคนท้องเข้าไปในเขตพระบรมมหาราชวังฝ่ายใน ซึ่งการดูแลความสงบเรียบร้อยภายในพระบรมมหาราชวังฝ่ายในอย่างเช่นในสมัยของรัชกาลที่ห้านั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถได้ทรงตั้งกรมโขนสำหรับปฏิบัติราชการภายในพระบรมมหาราชวังฝ่ายในโดยกรมโขนนี้มีอธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนมีที่ทำการอยู่ใต้ชั้นต่ำซึ่งเป็นชั้นล่างของพระที่นั่งนิพัทธพงษ์ถาวรวิจิตรเรียกที่ทำการว่าศาลากรมโขนหรือเรียกย่อๆว่าศาลากรมโขนนี้มีหน้าที่ราชการคล้ายตำรวจนครบาลคือรักษาความสงบปกติมีกองรักษาการตั้งอยู่ที่ศาลาและมียามประจำตามสี่แยกหรือตามสถานที่สำคัญเช่นประตูพระบรมมหาราชวังเป็นต้นนอกจากนั้นแล้วกรมโขนยังมีพนักงานทำหน้าที่อื่นๆเช่นดูแลโรงทรงประเคนทำสำรับพระในงานหลวงผู้ดูแลเรื่องนี้เรียกว่านายหุ่นโขนในกรณีที่มีผู้กระทำความผิดในวังตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าเจ้าจอมมีโทษต้องถูกคุมขังอยู่ที่ศาลาที่ทำการของกรมโขนนั้นถ้าเจ้านายยศสูงขึ้นไปมีความผิดต้องติดขังอยู่ในสวนศิวาลัยตอนหลังอยู่ที่ตำหนักหลังเล็กแถวประตูราชสำราญและให้มีโขนคอยคุมผู้ดูแลคุกแนวพระบรมมหาราชวังฝ่ายในนี้เรียกว่านาริตโขนส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยประตูพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นประตูที่ใช้การนั้นเปิดระหว่างเวลากลางวันและปิดระหว่างเวลากลางคืนส่วนประตูที่ไม่ได้ใช้ก็จะปิดอยู่เสมอและเปิดเมื่อมีราชการที่ต้องใช้ประตูนั้นประตูที่เปิดมาสู่ด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังอันเป็นประตูที่ผู้มีเกียรติใช้เป็นทางเข้าออกนั้นจะเปิดเวลา หกนาฬิกาและปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนประตูที่เปิดสู่ด้านหลังของพระบรมมหาราชวังอันเป็นประตูสำหรับใช้เป็นทางเข้าออกโดยมากนั้นเปิดเวลา หกนาฬิกาและปิดในเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งเวลาเปิดปิดประตูนี้กล่าวตามการปฏิบัติอันเป็นสามัญปกติแต่ถ้ามีราชการพิเศษเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่มณเฑียรบาลก็จะเปิดหรือปิดตามกำหนดการเปิดปิดโดยสมควรแก่การได้ส่วนประตูพระบรมมหาราชวังฝ่ายในเมื่อปิดแล้วเจ้าหน้าที่มณเฑียรบาลฝ่ายหน้าต้องลงกุญแจกับประทับตาของเจ้าหน้าที่มณเฑียรบาลฝ่ายหน้าด้านนอกและเจ้าหน้าที่ฝ่ายในต้องลงกุญแจกับประทับตราของเจ้าหน้าที่ฝ่ายในด้านในและการเปิดประตูก็ต้องมีการไขกุญแจและมีการตรวจตาเช่นเดียวกันกุญแจพระบรมมหาราชวังฝ่ายในนั้นเดิมพระบรมราชวงศ์ผู้ใหญ่ฝ่ายในทรงมีหน้าที่รักษาต่อมามีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ฝ่ายในเป็นผู้รักษา และสุดท้ายนี้จะเห็นได้ว่าเขตพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังนั้นเป็นเขตพระราชฐานที่มีความสำคัญเฉพาะตัว มีระเบียบแบบแผนเป็นของตนเอง เป็นประเพณีที่ใช้สืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน และยังคงยึดถือปฏิบัติบางประการมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง kanalab ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์